สวัสดีวันที่ 19 เมษายนนะคะ วันนี้ไม่มีข่าวมาอ่านนะคะ แต่จะเอายอดการฉีดวัคซีนของหลายๆ ประเทศเนี่ยมาอัปเดตให้ฟังนะ ข้อมูลเนี่ย ใครจะกดเข้าไปอ่านรายละเอียดเยอะๆ เนี่ย กดเข้าไปตรงลิงก์ข้างบนเลยนะจ๊ะ มีทั้งหมด 174 ประเทศที่มีข้อมูลมา จากปกติโลกของเราเนี่ย มีทั้งหมด 193 ประเทศนะจ๊ะ ฉีดวัคซีนที่เกิน 10% ไปแล้วเนี่ย 10% ของจำนวนประชากรนะ คิดเป็นร้อยละ 10 ขึ้นไปนะ มีเพียงแค่ 64 ประเทศเท่านั้น แน่นอนว่าไม่ใช่ประเทศไทยหรอก <laughs> อ่ะ ไปดูว่าประเทศไหน อ่ะ ก่อนที่จะไปอ่านทั้ง 64 ประเทศว่าประเทศไหนที่ฉีดเกิน 10% ของจำนวนประชากรนะ มีคนถามว่าประเทศสามมหาอำนาจนะ อย่างรัสเซีย จีน แล้วก็อเมริกาเนี่ย เขาฉีดไปถึงไหนกันแล้ว ก็เป็นสามมหาอำนาจ โดยเฉพาะจีนกับรัสเซียเนี่ย เขาน่าจะฉีดพอๆ กับอเมริกาใช่ไหม อะไรเขาเป็นผู้ผลิตวัคซีนด้วยอะไรเงี้ย เหมือนกับอเมริกา เปล่าเลยค่ะ อเมริกานี่เขาฉีดไป 32.2% ของจำนวนประชากร อ่ะ บอกไว้นิดนึงนะจ๊ะ บางประเทศอาจจะฉีดแบบว่าหลายเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะ แต่ว่ายอดจำนวนของประชากรเขาไม่เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าจะประชากรน้อยหรือประชากรมาก เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ของประเทศนั้นที่ฉีดไปแล้วเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้นวังวนของไวรัสละกัน หรือพูดง่ายว่ายิ่งฉีดเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นเสรีภาพมากขึ้นเท่านั้นนะจ๊ะ อเมริกาเนี่ยฉีดไป 32.2% นะจ๊ะ แม้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาฉีดถึง 3 ล้าน 2 แสนกว่าโดสเลยนะต่อวันนะคะ ส่วนรัสเซียเขาเป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนอยู่ใช่ไหม แต่ฉีดไปเพียงแค่ 4.3% ของจำนวนประชากรเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อวันเขาฉีดได้แค่ 97,000 กว่าโดสเองนะจ๊ะ คือขายอย่างเดียวนะคะ ประชากรในประเทศอย่าเพิ่งฉีดนะคะ อันนี้เอาเงินเข้าประเทศก่อนนะจ๊ะ ของรัสเซีย ของจีนนี่ก็เช่นกันนะ จำนวนประชากรมีเพียงแค่ 6.7% เท่านั้นที่ฉีดจากจำนวนของประชากรนะจ๊ะ แม้ว่ายอดเขาบอกว่าวันหนึ่งจีนจะฉีดไปตั้ง 3 ล้าน 7 แสนกว่าโดสต่อวันเลยนะ แต่ก็ได้แค่ 6.7% ของจำนวนประชากร อ่ะ ไปต่อเลยว่ามีประเทศไหนบ้างที่กำลังจะเป็นเสรีภาพกับไวรัสสักทีนะจ๊ะ จะได้เปิดประเทศสักทีนะคะ EU สหภาพยุโรปนะ ฉีดไป 12.3% เนี่ย ฉีด 2 ล้าน 3 แสนกว่าโดสนะ สหราชอาณาจักรฉีดไป 31.5% เยี่ยมมาก ใกล้ละ ใกล้ละนะ จำนวนโดสนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ คือเขาฉีดไปที บางประเทศเขาฉีดน้อยฉีดมากนะ ไม่เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวบอกด้วยแล้วกันเนาะ สหราชอาณาจักรก็บอกไปแล้ว 31.5% ของจำนวนประชากรก็คือฉีดไป 4 แสนกว่าโดสต่อวัน เยอรมนี 12.8% ไปแล้วนะ 5 แสนโดสต่อวันนะ ตุรกี 12% 2 แสนกว่าโดสต่อวัน ฝรั่งเศส 9% 300,000 เกือบ 400,000 โดสต่อวันนะคะ อิตาลี 12.4% นะคะ 300,000 กว่าโดสต่อวัน ชิลี 33.8% นะ 160,000 โดสต่อวันนะ ฉีดเหมือนน้อยแต่ใกล้หมดแล้วนะ เพราะว่าคนเขาในประเทศอาจจะน้อย ข้อมูลคนอื่นยังไม่มีนะ บอกไว้เลยนะคะ แต่เอาเป็นว่า 33.8 เนี่ย โอ้โห เยอะแล้วนะ อ่ะ ต่อไปสเปนนะ ฉีดไปแล้ว 13.3% นะ 300,000 กว่าโดสต่อวัน อิสราเอลฉีดไปถึง 57% ของจำนวนประชากร ใกล้แล้ว ประเทศนี้เกือบ 100% นะ แม้ว่าฉีดต่อวันแค่ 11 ไม่ใช่ 11 11,000 กว่าโดสเองนะจ๊ะ อันนี้เฉลี่ยต่อวัน ไม่แน่นะ ก่อนหน้านะ เขาอาจจะเร่งฉีดไปแล้วนะ อันนี้แค่ข้อมูลเมื่อวันที่ 18 นะจ๊ะ ข้อมูลต่อไปของแคนาดาฉีดไป 22.9% นะคะ ฉีดไปเกือบ 300,000 กว่าโดสต่อวันนะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะ 44.7% นะคะ ฉีดไปก็เกือบ 90,000 กว่าโดสต่อวัน โมร็อกโก 12.4% 33 ไม่ใช่ 33,000 โดสต่อวันนะ โปแลนด์ฉีดไป 11.5% นะ เกือบ 200,000 โดสต่อวัน ซาอุดิอาระเบียนะ 10.2% นะคะ แสนโดสต่อวันนะ ฮังการี 23.6% นะ เกือบแสนโดสต่อวัน โรมาเนีย 10.5% นะคะ 73,000 โดสต่อวันกว่าๆ นะ ถนนพูดนะ แค่เอายอดข้างหน้าเฉยนะ เซอร์เบียนี่ 21.5% นะ ฉีดไปเกือบ 40,000 โดสต่อวัน เบลเยียม 12.7% นะคะ ฉีดไปเกือบแสนต่อวันนะคะ กรีซ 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 กรีซนะ 11.6% นะคะ ฉีดไปเกือบ 50,000 โดสต่อวันนะคะ เช็กเกียนะ 11.4 โดส <laughs> 11.4% นะ 55,000 โดสต่อวัน ออสเตรเลีย 13.6% 54,000 โดสต่อวัน โปรตุเกส 11.7% 41 หมื่น 41,000 นั่นแหละนะ สวีเดนฉีดไปแล้ว 11.2% นะ เกือบฉีดไป 60,000 โดสต่อวัน สวิตเซอร์แลนด์ 11.5% ฉีดไป 40,000 โดสต่อวันนะคะ สิงคโปร์ 14.6 นะคะ เปอร์เซ็นต์ ฉีดไปราว 50,000 โดสต่อวันนะคะ เดนมาร์กฉีดไป 13.2% 34,000 โดสต่อวัน ฟินแลนด์ 12.5% ฉีดไป 34,000 โดสต่อวัน อุรุกวัย 18.9% ฉีดไป 45,000 โดสต่อวัน นอร์เวย์ 12.4% ฉีดไป 35,000 โดสต่อวัน สโลวาเกีย 11.6% ฉีด 21,000 โดสต่อวัน กาตาร์ 21.9% ฉีดไป 23,000 โดสต่อวัน แล้วก็ไอซ์แลนด์ 11.7% ฉีดไปเกือบ 20,000 โดสต่อวันเลยทีเดียวนะคะ บาห์เรนนี่ 35.1% นะคะ ต่อวันเนี่ย 17,000 โดส แล้วก็ต่อไปก็คือลิทัวเนีย 13.9% นะคะ ต่อวันก็ 16,000 นะคะ ต่อ สโลวีเนีย 12.4% นะคะ ฉีดไปเกือบหมื่นนะคะ ฉีดไม่เยอะเพราะว่าอาจจะน้อยนะ ภูฏานเนี่ย 32.1% แล้วนะ แม้ว่าฉีดเนี่ยไม่ถึง 1,000 โดสนะ คนเขาน้อยนะ 32% 32.1% นะคะ ก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันนะคะ เอสโตเนีย 14% นะ 5,000 กว่าโดสต่อวัน มัลดีฟ 42.1% นะ ฉีดไป 4,000 กว่าโดสต่อวันนะคะ มอลตานะ 27.3% นะคะ ฉีดไปเกือบ 5,000 โดสต่อวันเลยทีเดียว มีอีกไหม มีอีกไหม มี ยังมีต่อ ยังมีต่อนะจ๊ะ ไซปรัสนะคะ 10.6% นะคะ ฉีดไป 5,000 กว่าโดสต่อวัน แล้วก็ลักเซมเบิร์กนะคะ 12.5% ฉีดไปเกือบ 5,000 โดสต่อวันเลยทีเดียวนะคะ เซเชลเนี่ย 58.4% นะ ฉีดไปแค่ 1,000 กว่าโดสต่อวันนะคะ ไอร์แลนด์ 13.8% ฉีดไปแค่ 1,000 กว่าโดสต่อวัน บาร์เบโดสนะ บาร์เบโดสเนี่ย 11.7% ฉีดไปแค่ 300 กว่าโดสต่อวันนะ ยิบรอลตาร์ฉีดไป 97.4% ใกล้หมดแล้ว อันนี้เขานิดเดียวมั้งนะ ฉีดไปแค่เกือบแค่ประมาณ 369 โดสต่อวันเองนะ แต่ 97.4 อู้ จะหมดแล้วเนี่ย ได้คงเป็นประเทศแรกนะเนี่ย แล้วก็ Isle of Man นะคะ Isle of Man เนี่ย 38.3% นะคะ 500 กว่าโดสต่อวัน หมู่เกาะเคแมนนะ 47.1% ฉีดไปแค่ 708 ต่อวันเท่านั้นเองนะจ๊ะ เบอร์มิวดา 37.3% ฉีดไปแค่ 600 โดสต่อวันนะ อารูบาฉีดไปแล้ว 15% นะคะ 1,000 กว่าโดสต่อวันนะคะ แอนติกาและบาบูดานะ 14.6% ฉีดแค่ 179 โดสต่อวัน แค่เฉลี่ยนะ เฉลี่ยนะ หมู่เกาะเติร์สและหมู่เกาะเคคอสนะคะ 32.9% นะคะ 400 กว่าโดสต่อวัน โมนาโค โมนาโคฉีดไป 29.4% 100 กว่าโดสต่อวัน อันเตรา 14% นะคะ 1,000 กว่าโดสต่อวัน ซานมาริโน ฉีดไป 31.4% นะคะ 700 กว่าโดสต่อวัน โดมินิกา 12.8% นะคะ ไม่บอกยอดต่อวันนะ อันนี้ไม่มีข้อมูลนะคะ ซินมาร์ติน อ่านผิดปะวะ เดี๋ยวซูมแป๊บนึง ซินมาเตน 20.4% นะคะ 600 กว่าโดสต่อวันนะคะ กรีซแลนด์ 13% 185 โดสต่อวัน หมู่เกาะแฟโร 14.6% นะคะ 463 โดสต่อวัน เซนต์คิตและเนวิสนะคะ 10% นะคะ 151 โดสต่อวันเฉลี่ยนะจ๊ะ แองกาวิลา 19.6% 12 โดสต่อวัน อันนี้อาจจะเป็นแบบคนนิดเดียวอะไรเงี้ย เซนต์เฮเลนา 38.1% 43 โดสต่อวัน หมู่เกาะฟอกแลนด์นะ 73.5% โอ้โห นี่ก็ใกล้หมดแล้ว ใกล้เปิดแบบ เปิดเป็นท่องเที่ยวแล้วนะ 200 กว่าโดสต่อวันนะ แล้วก็มอนเซอรัต 17.5% นะ 23 โดสต่อวัน อ่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว นี่คือยอดผู้ที่ฉีดไปแล้วเกิน 10% นะคะ ถามว่าไทยเราถึงไหนแล้วนะ ไทยเราไม่ได้ถึงหมื่นต่อโดสนะ ยอดเขาเขียนว่า 9,697 โดสต่อวันเท่านั้นเอง มีเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรจาก 100 ไทยเราฉีดไปแค่ 0.4% ค่ะนะคะ แม้แต่ญี่ปุ่นนี่ก็ยังฉีดไม่ถึง 10% นะคะ อินเดียก็เช่นเดียวกันก็ฉีดไม่ถึง 10% อินเดียเนี่ยที่คุณหนุ่มจดไว้นี่คือ 4.5% เท่านั้นเองนะคะ โอเคนะคะ ใครฉีดครบ 100% ยิ่งดีนะคะ จะได้เป็นเสรีภาพต่อไวรัสสักทีนะ โอ้โห ไอ้เผด็จการโคโรนา <laughs> โอเคนะคะ เจอกันจ้า